สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามตรงจะมาทำคลิปบันทึกความทรงจำที่มีความสำคัญในชีวิตมาดามตรงมากๆเรื่องหนึ่ง เพื่อจะเก็บคลิปนี้บันทึกไว้เป็นความทรงจำที่ดีๆ ที่มาดามตรงทำได้ และมาดามใช้เวลารอคอยมานานถึง 12 ปีกว่าจะสำเร็จวันนี้ได้ ก็เป็นความดีใจที่ทำสำเร็จ ก็เลยเกิดที่จะทำคลิปนี้ขึ้นมา เพื่อบอกเล่าถึงสิ่งที่มาดามตรงทำได้ และก็บันทึกเรื่องราวเรื่องนี้ไว้ในความทรงจำต่อไปค่ะ ก็สืบเนื่องมาจากที่มาดามตรงกลับประเทศไทยเนี่ยปีนี้ค่ะ แล้วมาดามตรงก็ได้ทำสำเร็จไปโอนบ้านซื้อบ้านหลังหนึ่งหลังนี้ที่มาดามตรงอยากได้มากๆ แล้วก็คลิปนี้มันก็สืบเนื่องมาจากคลิปก่อนหน้าก็คือคลิปปีที่แล้วที่มาดามตรงทำคลิปทำบุญใหญ่ของบ้านหลังนี้ค่ะ คือตอนนั้นยังไม่ได้ซื้อบ้านหลังนี้ แต่ทำบุญใหญ่ไปก่อน เนื่องจากว่าแค่เจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเจ้าของบ้านเดิมเขาตกลงว่าจะขายให้มาดามตรงถึงได้ทำบุญใหญ่ในปีที่แล้ว และคลิปนั้นเนาะคลิปที่ทำบุญบ้านคราวที่แล้วน่ะมาดามติดค้างไว้ว่าถ้ามีโอกาสเราจะมาเล่าให้ฟังถึงความเป็นมาของการที่อยากได้บ้านหลังนี้ว่าเป็นอย่างไร คลิปที่แล้วยังไม่กล้าเล่าให้ฟังเพราะกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะไม่ขายให้เรา เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนใจ ก็เลยคลิปตั้งแต่คลิปนั้นก็ยังไม่ได้เล่า ก็จะมาเล่าคลิปนี้ค่ะ คือเรื่องมีอยู่ว่ามาดามตรงได้ซื้อบ้านหลังนี้กลับมาเป็นเจ้าของอีกครั้งค่ะ คือที่บอกว่ามาดามตรงต้องการซื้อบ้านหลังนี้กลับมาเป็นเจ้าของอีกครั้งก็เพราะว่าบ้านหลังนี้มาดามตรงเป็นคนสร้างตั้งแต่แรกครั้งแรกเลยเริ่มแรกเลยค่ะ และเหตุผลที่สร้างก็คือคุณแม่หรือยายของเอมมี่เนี่ยเขาต้องการทำบ้านใหม่ แล้วเผอิญมีคนขายที่ที่ติดกับที่บ้านแม่พอดี แม่เขาก็เลยมาร้องขอให้มาดามตรงเนี่ยสร้างให้เขา แล้วมาดามตรงก็โอเค ก็ซื้อที่ดินตรงนี้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2546 แล้วก็เริ่มสร้างบ้านใหม่ให้คุณแม่เสร็จในปีพ.ศ. 2548 เหตุผลที่ยายเอมมี่เขาอยากได้บ้านใหม่เพราะว่าบ้านหลังเก่ามันทรุดโทรมมาก แล้วก็เล็กเกินไป ถ้าเทียบกับจำนวนประชากรลูกหลานของยายเอมมี่เขา เพราะยายเอมมี่มีลูกดกมากก็คือยายเอมมี่มีลูก9คน และมีหลานอีกจำนวนเยอะมากค่ะ แต่ก็น่าเสียดายพอมาดามตรงสร้างเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2548 แม่ของมาดามตรงก็ ไม่สบาย และได้อยู่ในบ้านหลังนี้แค่1สัปดาห์เท่านั้น และท่านก็จากไป หลังจากที่ท่านจากไปมาดามตรงก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้ ก็ให้ลูกๆหลานๆที่เป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ย ใครจะอยากมาอยู่ก็มาอยู่ได้ เพราะมาดามตรงตอนนั้นยังทำงานอยู่ ก็มีบ้านอยู่ที่จังหวัดปทุมเนาะ เพราะทำงานอยู่ที่จังหวัดปทุม ก็จะอยู่บ้านหลังนั้น แต่บ้านหลังนั้นตอนนี้ก็ขายไปแล้วค่ะ มาช่วงปี 2555 เนาะ พี่สาวของมาดามตรงก็ได้มาขอซื้อบ้านหลังนี้ไป มาดามตรงก็ขายให้ในราคาที่ถูกมากๆ แค่ราคาแค่ 35% ของราคาที่สร้าง ก็ตอนนั้นก็คือประมาณเกือบ2ล้านเนาะ แต่มีเงื่อนไขอยู่2ข้อที่ขายให้ราคาถูกๆแบบนี้ ก็คือข้อที่1 เงื่อนไขข้อแรกเนาะ คือลูกหลานของยายเอมี่เนี่ยจะต้องอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ได้เหมือนเดิม และถ้าใครประสงค์จะย้ายออกก็แล้วแต่เขาเลยค่ะ เงื่อนไขที่2 ข้อ2นะคะ บ้านหลังนี้ห้ามขายให้คนนอกครอบครัว คือขายให้คนอื่นไม่ได้ เพราะบ้านหลังนี้ พื้นที่บ้านที่เราสร้างเนี่ยมันควบรวมกับพื้นที่ดินมรดก พื้นที่ดินเก่าของยายเอมี่เขาไว้ด้วย คือพี่น้องทั้งหมดรวมทั้งมาดามตรงอ่ะไม่ต้องการขายที่พื้นดินมรดกของยายเอมี่ จะเก็บรักษาไว้ เพราะเรามีความผูกพันกับที่ตรงนี้มากๆ เราเติบโตมาจากตรงนี้ และมีเรื่องราวในอดีตที่มีคุณค่าทางจิตใจมากมายอยู่ตรงนั้นค่ะ แต่เรื่องราวหลังจากที่มาดามตรงขายบ้านให้พี่สาวไปแล้ว มันเกิดเรื่องราวที่ทำให้มาดามตรงเสียใจ และพยายามที่จะซื้อบ้านหลังนี้กลับคืนมา คือหลังจากขายบ้านไป ไม่ทันข้ามปี ครอบครัวของพี่สาวมาดามตรงคนที่ซื้อบ้านนี้ไป เขาก็ทยอยไล่คนที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ออกหมด แม้กระทั่งตัวมาดามตรงเองก็ไม่กล้าเข้าไปในบ้านหลังนี้อีกเลยตั้งแต่ขายบ้านแล้ว เหตุผลก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยของเราค่ะ แต่เหตุผลเรื่องนี้เราจะขอไม่เล่านะคะ เพราะมันละเอียดอ่อน และมันก็ผ่านไปแล้ว แต่บอกได้แค่ว่ามันน่ากลัวมากๆค่ะ และพอทุกคนออกจากบ้านหมด ปรากฏว่าพี่สาวเขาก็ทำเรื่องขายบ้านหลังนี้ในราคา 4 ล้าน และจะขายรวมที่มรดกของยายเอมมี่ไปด้วย คือเขาจะเอาขายเอากำไรไปใช้หนี้อะไรของเขาเนี่ยแหละค่ะ แต่โชคดีที่ไม่มีคนซื้อ มาดามตรงก็เอาเรื่องบ้านหลังนี้มาเล่าให้ป๊าป๊าและเอมมี่ฟัง ป๊าป๊าเขาถามเอมมี่ว่าอยากเก็บบ้านนี้ไว้ไหม เอมมี่บอกว่าอยากเก็บไว้ เอมมี่เขาบอกว่าเขาก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมตอนเด็กๆเคยมาอยู่ได้ในบ้านหลังนี้ได้ และรู้ว่าเป็นบ้านของแม่ตรง แต่ทำไมถึงไม่เคยได้เข้าบ้านหลังนี้ได้อีกเลย พอเอมี่บอกว่าอยากได้ป๊าป๊าเขาก็เลยบอกให้มาดามตรงเนี่ยซื้อเก็บไว้ แต่มาดามตรงไม่ได้ใช้เงินของป๊าป๊านะคะ มาดามตรงใช้เงินที่เก็บจากการทำงานของมาดามตรงอ่ะ มาดามตรงเคยทำงาน แล้วก็เก็บเงินไว้ได้ก้อนหนึ่งก็เอามาซื้อ ส่วนป๊าป๊าเขาก็ช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงบ้าน ซื้อที่ซื้อเฟอร์นิเจอร์ ซื้อของใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากครอบครัวเราตกลงใจจะซื้อบ้านคืนมา มาดามตรงก็ทำเรื่องซื้อที่ดินมรดกของยายเอมมี่ ซึ่งอยู่ด้านหน้าบ้านของบ้านหลังนี้มาก่อนเมื่อปี 2565 เพราะที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินของยายเอมมี่ เขาหาเงินมาซื้อด้วยความยากลำบาก และได้ยินว่าพี่ชายคนที่ยายเอมมี่ใส่ชื่อของเขาเป็นเจ้าของแทนยาย ก็จะขายพื้นที่ดินตรงนี้ไปพร้อมกับบ้านหลังนี้ค่ะ มาดามตรงกับพี่น้องบางส่วนไม่ยอมขายที่ที่ดินของยายเอมี่ เลยทุบรั้วในส่วนของเรา5ส่วน 5 คนนะคะทำให้พี่ชายขายที่ตรงนี้ไม่ได้ จึงยอมขายให้มาดามตรงค่ะ และจากการที่มาดามตรงซื้อที่มรดกผืนนี้ทำให้บ้านหลังนี้ไม่มีทางออก เพราะทางออกของบ้านหลังนี้อยู่บนพื้นที่ดินของยายเอมี่เขา จริงๆแล้วพี่สาวเขาก็สามารถทำทางออกในที่ของเขาได้ แต่เขาไม่ทำไม่รู้เพราะอะไรค่ะ แต่เขากลับเอาบ้านหลังนี้ไปขายใช้หนี้ให้กับพี่สาวคนโตเมื่อปีที่แล้ว ปี 2566 มาดามตรงก็เลยไปคุยกับพี่สาวคนโตเพื่อขอซื้อบ้านหลังนี้กลับคืนมา และพี่สาวคนโตก็โอเคตกลงยอมขายให้มาดามตรงค่ะ หลังจากที่มาดามตรงซื้อบ้านหลังนี้ได้แล้วก็มาทำรั้วใหม่ ทำร้านค้าเพิ่ม แล้วก็ทำประตู ทำรั้วรอบบ้านเลย แล้วก็ปรับปรุงภายในบ้านด้วย เพื่อให้พร้อมอยู่ได้ทันทีค่ะ คือเรื่องบ้านหลังนี้ก็จบลงเมื่อครั้งที่มาดามตรงกลับไทยครั้งที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ มาดามตรงก็ไปทำเรื่องซื้อแล้วก็โอนมาเป็นชื่อ โอนชื่อมาดามตรงเป็นเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2567 ค่ะ คือตอนนี้มาดามตรงก็สบายใจมากๆ หมดปัญหาที่กังวลมานาน 12 ปี ก็สบายใจไม่มีอะไรติดค้างคาใจค่ะ ก็อนุญาตให้ญาติพี่น้องหรือลูกหลานมาอยู่ได้เหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือมาดามตรงวางแผนว่าจะทำอะไรที่บ้านหลังนี้อีกหลายอย่าง เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะมาอัปเดตว่าทำอะไรไปบ้างนะคะ คือคลิปนี้ก็ต้องจบแค่นี้ก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปก็จะยาวเกินไป ถ้าเกิดเรามีอะไรใหม่ๆก็จะมาเล่าสู่กันฟังใหม่นะคะ แล้วคลิปนี้ก็ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูมาชม มาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเอมี่ ให้กำลังใจกับมาดามตรงขอบคุณมากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ